สวัสดีครับ FC. Now we go to grill some ribs. Ska vi do. Oh, ska vi se. You see the temperature here, I'm just gonna check. How warm they are. Very good.
เอาสีอันย่าง
Oh, very hot. You see. Always the bone down first.
แล้วย่างไอ้ซี่โครงหมูจ้ะ
Oh, smell very good.
เอา
So.
โอเค
So we close this. So.
ถ่ายวิวบรรยากาศ <laughs> โอ้ถ่ายวิววิวงามหมดทุกคน
สวัสดีครับ FC.
ดูเบิ่งวิว
This grill, his name is Weber, and it was number one. I have this is 10 year.
โอ้
It looked like new
อือฮึ
after 10 years. Very good quality.
โอ้เราบอกว่าในอันแนวย่างอันในดีว่าซั่นว่าได้ดูแล้วใส่ได้ไป10
Weber.
ปี มันก็ใหม่ๆอยู่เลยว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อนี้ฮ้อนคักเด้อทุกคน Very hot idag.
Yes, very hot.
Very hot idag ว่าซั่นเว้าภาษาอังกฤษกับภาษาสวีเดนฮ้อนมื้อนี้ Very hot today in Sweden, very very hot.
Yeah.
มาเด้อทุกคนมาเบิ่งไอ้บรรยากาศยามมื้อแลงเบิ่งดอกไม้ยายเจิมสามียายเจิมก็ย่างซี่โครงหมูเบิ่งดอกไม้ยายเจิมดูเพิ่นงามบ่สีชมพูสีแดง งามคักเนาะให้อันในถ่ายวิดีโอให้สิเป็นจังไดเนาะพ่อใหญ่สเตฟานนี่เนาะเบิ่งดูดอกไม้หม้องนี้ก็งามเด้สีชมพูจ้ะเบิ่งดูทุกคนเอ้ยถ่ายแต่ดอกไม้เอาหน้ายายเจิมก็บ่ถ่าย สวนผักยายเจิมนี่มันก็ย้อนแสงตัวพ่อใหญ่เอ้ยเจ้ามึงดูมันย้อนแสง สู้เลินเอ้ยก็ต้องโค้งไปทั้งผุ่นทั้งผุ่นตัวเออเอาถ่ายลงไปเอา
สวัสดีครับ FFC. Nu ska vi start to eat ribs.
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน มาเด้อมากินอาหารแลงกันเนี่ยไปเจอกับสเตฟานโอ้ยแบกบ้านกะหลายเด้ออยู่ข้างนอก อยากซี่โครงหมู โอเคจ้า มากินนำกันเลย มันฝรั่งแตงโมผักสลัด น้ำได้เจิม
Oh, we start with potato.
Potato potato ใส่อันไอ้ผักชีลาว
Oj.
ผักชีลาวกับไอ้อิหยังของแก่เลิศแม่แก่เลิศก็หอม หอมบ้านเขาอันกระเทียม Can you see?
White onion in this bread, it tastes very good.
ขนมปังกระเทียม ครับ
Bit barbecue sauce.
ผัก
I want some salad.
สลัดบ่
Yeah.
สลัด
Some bean. Tomato. More salad, a different salad, they're very good. Send this to the bread, wow.
ผักชีผักชีฝรั่งใส่มือด้วยจ้ะมือเลย กินในซี่โครงหมูก็ต้องใส่มือใส่มือจ้ะ Very hot today. Jättevarm idag.
Yeah. The first time we eat dinner 9:30.
<laughs>
It's so warm outside, I'm not go, not go eat.
2 ทุ่มเลยเดี๋ยวทุกคนขอกาอตตาเหรอเอกคอก
8 o'clock now.
2 ทุ่มเหรอ
Oh, I love this.
ผักอะไรเยอะๆงามค่ะงามแม่เนาะ มาเด้อ FC ทุกคนทั่วโลก มากินนำยายเจิม ยายอุบลยายลูนี่มากินข้าวนำเด้อย่างหมูนี่ BBQ ที่ลูกบนลูนี่ทำแม่แต่ โอ FC FC on the world แตงอยู่แตงโม
Very good this.
แซ่บแซ่บหวาน เบิ่งวิวยามมื้อแลงเด้อทุกคน วิว สองทุ่ม แล้วว่าไอ้ถั่วลันเตาแซ่บแล้วว่ะ
This tastes very good. The most incredible they are has a different taste.
Yeah.
Eat salad, one taste, bread, come potato, bread, everything.
Butter.
Oh, melon.
Watermelon watermelon <laughs> แตงโม I think we can say ทิ้งโดมเฮโด
I do that before you say something.
อ๋ออ๋อ เอาทุกคนเลยโอ้ยมันใหญ่สเตฟานเฮ้ย
Jag lurar honom.
เจ้าก็ได้ เอา FC ทุกคนไว้ยะเจอกับป้ามากินข้าวยามมื้อแลงมากินอาหารในฝรั่งล่ะจ้ะมากินอาหารฝรั่งแซ่บมื้อนี้แซ่บแซ่บแซ่บสามียายเจิมไว้ย่างซี่โครงหมู เอาจ้าแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณที่มาไอ้เบิ่งไอ้ยายเจิมชนบทสวีเดนในชีวิตแบบชนบทบ้านๆเด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Everybody.
เออ
Bye bye.
บ๊ายบายยายเจิมกับสามีไปจ่ายตลาดมาจ้า ก็ได้แนวมากินอันกับนม แตงโม อันนี้ก็บักอื้อจ้ะ ฟักทองแหมฟักทองบ้านเขา ขนมปัง นี่ก็ขนมปังกระเทียม เขือเทศ กาแฟ อันนั้นก็ซี่โครงหมูที่เขาอหย่างก่อนเนาะ เขาผสมแล้วนะจ๊ะ เอามาย่างเอาเลย อันนั้นก็เบคอน อันนั้นก็ฮอทดอกไก่ ลูกชิ้นไก่ อันนี้ชีส ไก่ อันนี้ก็สิเป็นข้าว ข้าวหยัง ข้าวบาเล่นั่นล่ะ น้ำตาล เป็นเอามากินเป็นอาหารเช้านะจ๊ะ นี่จ้า แนวได้ รีวิวให้เบิ่งซื่อๆนะจ้า ถ้าเทียทุกคนอยากเบิ่ง เจิมก็บ่ได้อันค่อยรีวิวดอกซื้อของน่ะ เอา อันนี้แหละจ้า ขอบคุณหลายๆที่มารับชม